เรากำลังกระตุกเข้ามาเรื่องว่าที่เราบอกว่าจั่วหัวว่า
เออ ครับ
เอ่อวัคซีนโควิดก็ฉีดแล้วนะแต่ว่าวัคซีน
เออ
เอสเอ็ม
เออ
อี เนี่ยยังลมๆแล้งๆยังแห้งๆเหี่ยวๆกันเลยเนี่ยนะครับแบงก์ชาติว่ายังไงแบงก์ชาติก็
ก่อน
เออ
ก่อนจะไปพูดเรื่องวัคซีนฉีด เอส เอ็ม อี ที่พี่บ๊วยตั้งตั้งหัวข้อไว้เนี่ย
ครับ
ผมว่าเราน่าจะมาช่วยกันทำความเข้าใจกับบรรดาลูกหนี้ที่รักทั้งหลาย
เออ อืม
ลูกหนี้ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายดีไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าข่าวเมื่อวานที่ผ่านครม.เอ๊ะไม่ได้ผ่านครม.ป่ะ
เออ ผ่าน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 ครับเคาะแก้ไขเอ่อประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ผ่านผ่านผ่าน ผ่านที่ท่านนายกพูดเองบอกว่าเนี่ยเห็นไหม
ครับ
จะช่วยลูกหนี้ละช่วยลูกหนี้แล้ว
เออ
แก้ไอ้ปปภประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเก้าสิบห้าปีแล้วยังไม่เคยคิดจะแก้กันเลย
ครับ จริงๆเนี่ยเก้าสิบหกปีนะอาจารย์สุรชัยผมไม่รู้ว่าใครนับเลขผิดตั้งแต่ต้นทางแล้วก็ผิดกันมาตลอดทั้งวี่ทั้งวันนะก็บอกว่ากฎหมายใช้มาตั้งแต่ปีสองสี่หกแปดไง
อ๋อครับ
แล้วปีนี้ปีสองสี่หก สองห้าหกสี่มันต้องเอ่อเก้าสิบหกปีอ่าฮะ
ครับ ก็จริงๆกฎหมายบ้านเราทั้งหมดมันเคยพูดมาอู้นานชาติแล้ว
ครับ <laughs> น่าจะ
ปฏิรูปจนจะปฏิรูปจะสังคายนาให้มันอัปเดตเนี่ยโอ้โห
เออฮะ ครับ
โอ้แสดงว่าแหมเพิ่งเพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่นนะเนี่ยเอาฉบับนี้มาแก้ได้เพิ่งตื่นกันนะ
เออ ครับ <chuckles>
คือผมผมผมว่าวันนี้ทั้ง เมื่อวานรองโฆษกรัฐบาลแถลงก็พูดแบบทำให้เกิดความสับสนนะ
อืม อืมฮึอืมฮึ
แล้ววันนี้ผมเห็นเพจแบงค์ชาติเนี่ยเพจ
ครับ
อืม
เฟซบุ๊ก เพจแบงค์ชาติเนี่ย
อืม
ก็มาแชร์แชร์ข้อความข้อมูลจากที่ รัฐบาลเขาแถลง
อ่า
กองงานโฆษกเขาแถลง
ครับ ครับ
คือไปพาดหัวสื่อเองก็พาดหัวกันอร่อยมากเลยนะพี่บ๊วย
อืมครับ
อาจารย์เขาบอกว่าลูกหนี้เฮ
ครับ
อืม
ผมว่าลูกหนี้ตอนนี้จะตายกันหมดแล้วมั้งไม่เฮแล้วมั้งร้องโองร้องเกียกกัน
สะอื้นสะอื้น อืมฮึ
ทั้งบ้านทั้งเมืองอะนะผมก็
ครับ อืมฮึ
ยังอ่านดูเออเฮ้ยลูกหนี้มันเฮตรงไหนเนี่ย
เฮตรงไหนใครเมา
เฮตรงไหน
ใคร
อืม
บอก
เมา
บอก บอกว่าจะแก้ปปภไอ้มาตราเจ็ดกับมาตราสองสองสี่
<chuckles> อ่าฮะ ครับ
เอ่อลดดอกเบี้ยจาก เจ็ดจุดห้า เหลือ สามเปอร์เซ็นต์
เหลือสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
ครับ
สองสองสี่เบี้ยปรับก็ดอกเบี้ยครั้งละไอ้ดอกเบี้ยปรับ
ผิดนัดชำระเอ่อผิดนัดชำระเท่ากับสามบวกสอง
ผิดนัดอ่ะเออ ก็จากเจ็ดจุดห้า เหลือ ห้า
ห้า
ห้า ก็คือ สามบวกสอง
ครับ
โอ้ดีใจกันใหญ่เลยดีใจใหญ่แล้วก็มีการตัดชำระหนี้ไม่ใช่ห้ามไปคิดไอ้หนี้รวมที่เหลือ
อืม ครับ
แต่คิดเฉพาะงวด
ใช่ ครับ
ก็ก็ดีใจกันซึ่งเรื่องดีมากเลยเรื่อง
อืมอืม
เออฟังดูดีมากแล้วผมก็คิดว่า ลูกหนี้เนี่ยก็โอ้โหเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย เพราะว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตร้อยละสิบแปด
<chuckles> เออ อืม
นะสินเชื่อบุคคลยี่สิบแปด
ครับ
นาโนไฟแนนซ์ฟิโก้พิโก้ไฟแนนซ์สามสิบหก
อืม สามสิบหก ครับ
นะครับและลิสซิ่งเช่าซื้ออีกบัตรกดเงินสดยี่สิบแปด
อืม อืม
โอ้เที่ยวนี้เหลือสามนะพี่บ๊วย
<laughs> นอนฝัน
อืม
นอนฝันหวานเลยนะ
อันนี้ผมว่า
อะฮะ
ผมว่าไม่ไม่ควรจะใช้คำว่าลูกหนี้เฮนะ
ครับ
เราเรียกว่าเราเรียกฉลองกันทั้งประเทศเลยดีกว่าไหม
เออ
เออตีตีตีอะไรตีหม้อตีหม้อตี
ๆตีหม้อ
<laughs> ตีหม้อ
ฉลองทั้งประเทศเลย
ตีเกาะเคาะหม้อ เคาะกะลา <chuckles>
เนี่ยแล้วก็รองโฆษกท่านก็มาแถลงแบบนี้ว่าเนี่ยรัฐบาลห่วงใยลดความเหลื่อมล้ำแก้ไขตรงนี้คืออันนี้ผมคิดว่าต้องทำความเข้าใจและพูดให้ครบนะ
อืม อืม ครับ
อืม
เอ่อต้องต้องอย่างนี้ครับไอ้ไอ้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เก้าสิบหกปีจริงๆแล้วก็สิ่งที่ปรากฏที่กำลังแก้กันก็คือมาตราเจ็ดซึ่งมาตราเจ็ดเนี่ยเขาเขียนว่าอย่างเงี้ยพี่บุ้ยอาจารย์ครับ
อืม ครับ ครับ
ถ้าจะต้องเสียดอกเบี้ยแก่กัน
เออ
และมิได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้โดยนิติกรรม
ครับ อืม
หรือโดยบทกฎหมายอันชัดแจ้ง
ครับ
ให้ใช้อัตราดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปี
อืม
อืม
อ่าเดี๋ยวนะเก้าสิบห้า เก้าสิบหกปีแล้วก็ใช้ว่าเจ็ดครึ่งนะ
ครับ
ครับ
เอ่อถ้าจะต้องเสียดอกเบี้ยแก่กัน
อืม
และมิได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้โดยนิติกรรม
อืม
ครับ
อันนี้ต้องต้องอันนี้คนคือครม.หรือว่าทางโฆษกต้องอธิบายว่าไอ้สินเชื่อไอ้การกู้ยืมเอ่อหรือการเป็นหนี้ระหว่างกันอย่างนี้ครับมันมันมีอะไรบ้าง
อืม ครับ อือฮึ
มันมีอะไรบ้างมันใช่เกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิตสินเชื่อ
อืม
อืม
ธุรกิจสินเชื่อเช่าซื้อสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถหรือเปล่า
ใช่ ๆ
เออแต่ผมไม่เห็นมีคนอธิบายนะจ๊ะ
อือฮึ ไม่มี
ครับ
ไม่มีเลยครับ
เพราะโดยข้อเท็จจริงแล้วถ้ากู้ยืมก็เรียกว่าไม่ใช่กู้ยืมจะต้องเสียดอกเบี้ยแก่กัน
อะฮะ
และมิได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ในนิติกรรม
อืม
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมีนะครับแล้วก็ขึ้นศาลศาลก็เอ่อเมื่อไม่มีการกำหนดไว้ก็เอาเอาตามกฎหมายก็คือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับเจ็ดจุดห้าอืม
ครับ
เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้มาเก้าสิบห้า เก้าสิบหกปีเนี่ยมันมีบางช่วงเนี่ย
อืม
เจ็ดจุดห้า ก็ถือว่าแพงมาก
ครับ
บางช่วง เจ็ดจุดห้า ก็ถูกมาก
อืม
นะครับถ้าเทียบกับปัจจุบัน เจ็ดจุดห้า
แพงมาก
อาจารย์ว่าแพงไหมพี่บ๊วยว่าไง
แพงมาก แพงมาก ครับ
กู้ยืมระหว่างกัน เจ็ดจุดห้า ผมคิดว่า เอส เอ็ม อี ไม่เคยเจอเรทนี้นะ
อืม
เพราะถ้าไปกู้สินเชื่อ
ครับ
เอส เอ็ม อี ตามหนี้ธุรกิจก็มี เอ็ม อาร์ อาร์ ปัจจุบันก็ประมาณอ้าวหกกลมๆแล้วกัน
ครับ
อืม
แต่ เอส เอ็ม อี ไม่เคยได้หกนะครับ
ครับ
บวก
อ๋อ
ต้องเป็น เอส เอ็มอี
ไปอีกอืม
ขนาดกลาง
อืม
ถ้าแล้วก็จะไปเจอบทก็เรียกบวกความเสี่ยง
อืม
ครับ
บวกสี่บวกห้าบวกเจ็ดบวกสิบก็มี
อืม
โดยเฉลี่ยนะผมกล้าพูดเลย เอส เอ็ม อี ถ้าเล็กหน่อยก็เจอเลขสองหลัก
อืม
อืม
ถ้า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 เล็กขึ้นอีกนิดนึงเล็กมากเอ่อเขาเรียกอะไรนะโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็จะประมาณ ใกล้ๆปลายสิบ
ไปปลาย <laughs> ไปปลายสิบเออไป
ปลาย
เออ
ปลายสิบ
ปลายสิบ
แปดเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่ถ้า เจ็ดจุดห้า ผมถือว่าเรทนี้ไม่แพง
อ๋อ ครับ
ไม่แพงโดยเฉพาะถ้า
อะฮะ
เจ็ดจุดห้า ไปเทียบกับบัตรเครดิต
อะฮะ
ไปเทียบกับสินเชื่อส่วนบุคคล ยี่สิบแปด
ครับ
ตอนนี้ปรับเหลือ
อืม
ยี่สิบห้า
อืม
ครับ
ไปเทียบกับกดบัตรกดเงินสดโอ้โหคิดทุกวัน
อืม
ไอ้บัตรเครดิตยังมีรอบนะแต่ไอ้กดเงินสดที่กดวันนี้พรุ่งนี้ก็ดอกเบี้ยวันครับ
เรียบร้อยครับ
อืม
ร้อยละยี่สิบแปดตอนนี้ย่อลงมาเหลือร้อยละยี่สิบหก
ครับ อืม
อันเนี้ยถือว่าโคตรถูกเลยนะ
อืม
อาแล้วจะแก้ทำไมอ่ะลูกหนี้ก็ไม่เฮสิ
ครับ
อืม
เออ เออ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นเรื่องการเงินเป็นเรื่องสินเชื่อกู้ยืมกันระหว่างกัน
อือฮึ
เขาไปใช้กฎหมาย ทางด้าน
กฎหม กฎหมายแพ่งและพาณิชย์
เงินกู้ยืม
อะฮะ
ของสถาบันการเงิน
อะฮะ เออ
ฉบับปีพรบสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ครับ
ซึ่งยี่สิบสามก็ยังใช้อยู่มีปรับแก้ขึ้นมาเป็นสองห้าสามห้า
อืม
แล้วก็มีออกมาล่าสุดสองห้าหกศูนย์เป็นตัวบทลงโทษถ้าคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กำหนด
ครับ อือฮึ
ไม่คิดคนละฉบับไหมพี่บ๊วยอาจารย์
เออ
เอ่ออ่าแล้วไม่ดีไม่ดีแล้วก็ดีถ้ากรณีกู้ยืมกันไม่ได้ไม่ได้
ครับ
เขาเรียก มีดอกเบี้ยระหว่างกันไม่ได้กำหนดอย่างเช่น
อา
อาจจะเป็นการกู้ยืมกันส่วนบุคคลเป็นกู้ยืมกันแบบ
ครับ หรือเหมือนขายฝาก
ไม่ได้เกี่ยวกับสถาบันการเงิน
อะไรอย่างเงี้ยอะฮะ ๆ ครับ
หรือไม่มันมีกรณียิงอย่างเช่นที่ใน ในฎีกาที่เขามีตัวอย่างก็คือ
อืม
เอ่อเป็นกรรมการแล้วเป็นผู้ถือหุ้นแล้วชำระค่าหุ้นไม่ไม่หมด
ครับ
แล้วให้ชำระภายในระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็ไม่ได้จ่าย
อา
แล้วถึงเวลามีเรื่องมีราวกันเขาก็ให้คิดดอกเบี้ย
ครับ
อันนี้ถ้าไม่มีการกำหนดอย่างนี้ก็
อืม
เจ็ดจุดห้า
เออ
แต่ถ้าจะแก้เป็นสามนี่ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับอืม
ครับ
อ่าแล้วเบี้ยปรับนี่ก็จะปรับแบบแค่ไม่เกินห้านี่ก็ถือว่าดี
ครับ ครับ
ถามว่าดีไหมดีมากแต่ว่าผลยังไม่เกิด
อืม ครับ นู่น อย่าง อย่างเร็วนู่นปลายปี เพราะว่า
อ่าต้องไปผ่าน
คือฟังเหมือนแบบมันจะมีผลทันทีไง เท่าที่ฟัง ๆ ดูนะ
โอ้ตีปี๊บกันใหญ่เลยว่า
ทุกเออใช่ไหมครับ เหมือนกับ เฮ้ๆ
<laughs>
ๆ โอ้โฮ กว่าจะผ่าน ครม. ไปเมื่อวานนี้ มันต้องไปให้กฤษฎีกาตรวจสอบอะไรต่อมิอะไร ถ้อย ถ้อยคำสำนวนกฎหมาย
แล้วต้องไปผ่านรัฐสภาโหวตสามวาระ
เออ แล้วต้องสู่สภา
ใช่ครับ
เออ
ก็ต้องไปสวโหวตอีกสามวาระ
เออ
ถ้ามีความเห็นต่างต้องตั้งคณะกรรมการร่วมกรรมการกรรมการร่วมอีก
ครับ เออ ครับ
ก็แถวปลายปลายปี
เออ นั่นแหละเร็วที่สุด
อ่า
เร็วสุด
เออ ครับ
แต่อันนี้อันนี้จริงๆ ถามว่าเป็นผลงานของรัฐบาลไหมผมก็ถือว่าเป็นผลงานพี่ด้วย
ใช่ๆ
แต่ว่ามันมันติดติดใจตรงนี้ว่าทำไมไม่
ๆ
ระบุให้ชัดๆน่าน่าเสียดายตรงที่ว่าทำไมไม่ชี้แจงโดยเฉพาะ
ครับ อืม
เสียดายตรงเพจแบงก์ชาติน่าจะบอกหน่อยว่า
ครับ
ไอ้ตัวการกู้ยืมกันในระบบสถาบันการเงินมันคนละส่วนกัน
ใช่
อ๋อซึ่งไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมไม่ได้มี
อืม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ผลอะไรเลยกับ
ครับ
ใช้
คนที่
ไม่มีผล
คนละฉบับเลยครับ
ถือบัตรเครดิตหรือกู้เงินกับสถาบันการเงินเลยใช่
ครับ อืม
ใช้
ไหม
อืม
คนละฉบับเลยครับ
เออ
เออเพราะว่าการกู้ยืมของสถาบันการเงินเขาใช้
ครับ
ใช้อย่างนี้ครับดอกเบี้ยเงินให้กู้ยืมของสถาบันการเงินพศสองห้าสองสาม
อ๋อ
เขาคิดอย่างนี้ครับพี่บ๊วย
กฎหมายคนละฉบับ อืม
อันนี้ปรับปรับปีสามห้าแต่ก็
ครับ
wording ก็ไม่ได้เปลี่ยนมาก
เออ
เขาบอกเพื่อประโยชน์ต่อ ในการแก้ไขภาวะเศรษฐกิจที่พูดถึงปีสองสามนะ
ครับ อืม
รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
มีอำนาจกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่สถาบันการเงิน
อืม
อาจคิดจากผู้กู้ยืม
ครับ
หรือคิดให้ผู้ให้กู้ยืมให้สูงกว่าร้อยละสิบห้าบาทต่อปี
อืม
อืม
ครับ
ได้
อืม
เกินกว่าร้อยละสิบห้า
ครับ
ต่อปีนะพี่
อืมอืมอืม
ไม่ได้พูดเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดจุดห้าเลยนะ
ครับเออ
ก็มีคนสงสัยว่าอ้าวทำไมถึงคิดยี่สิบแปด สามสิบหก สิบแปดได้ก็ใช้กฎหมายข้อนี้
เออ อ๋อ
แล้วก็จะไปประกาศเพดานว่าเอาละบัตรเครดิตเพดานสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่
ครับ ครับ
อ่าสินเชื่ออ่า
อืม
สินเชื่อบุคคล
ครับ อืม
เนี้ยไปกำหนดเพดาน
อ๋อเพราะฉะนั้นการที่วันนี้เนี่ยมีผู้ผู้บริหารแบงก์ชาติออกมาตีฆ้องเพื่อเหมือนกับว่าเออจะบอกว่านี่ไงแบงก์ชาติได้ได้ชิงประกาศแล้วก็จะมีผลแล้วเดือนเดือนเมษายนเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรที่ที่มันเป็นประโยชน์กับคนพูดเลย
ของแบงก์ชาติเนี่ยมีการประกาศเมื่อตุลาปีที่แล้ว
ครับ
เออ
ปรับลด
มีประกาศสามข้อเหมือนกันครับ
ครับ
เอ่อมีประกาศเรื่องการคิดเอ่อเรียกเรทปรับอะ
เออ
ดอกเบี้ยผิดนัด
ดอกเบี้ย
ครับ
แล้วก็มีการพูดถึงว่ากำหนดไว้ชัดๆว่าบวกได้อีกไม่เกินสาม
พินะ
ครับก็คือดอกเบี้ยตามสัญญาบวกสาม
ใช่
อ่าฮะ ครับ
ใช่ก็ดีดี
แล้วก็จะคิดเฉพาะตัวที่ค้างใช่ไหมครับไม่ได้คิดจากทั้งก้อนอ่า
อ่า อันที่สองก็อย่าไม่คิดแต่เฉพาะทั้งหมดที่ค้าง
เออ
ครับ
เออที่ที่ผิดนัดชำระ
อย่าไปเหมาโหล
ครับ
อ่า
ว่านี่ที่เหลือทั้งหมดยังไม่ครบกำหนดก็เอามาคิดดอกเบี้ย
อืม
ซึ่งปัจจุบันเป็นเช่นนั้นนะครับ
ครับ
อาจจะมีผลบังคับใช้ก็คือหนึ่งเมษายนที่จะถึง
เออ
เมษา
ครับ
อันนี้เรื่องดีอันนี้เรื่องดี
แต่ก็ อันนี้เรื่องดีแต่ว่าแต่ว่าบวกสามนี่บวกตามสัญญาเดิมนะครับ
อืม
นี่ไง
อืม
พอพอดูเหมือนก็ฟังดูมันเหมือนกับจะเป็นเรื่องดีแต่มา
อืม
เออ
เจอมติครมที่เคาะแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ครับ
ให้ให้แคปดอกเบี้ยไม่เกิน
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้ตัวนี้ดูเหมือนไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ครับ
อ่า
ไม่มีประโยชน์เลยครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำไมแบงก์ชาติไม่ไม่ไม่ใช้ฐานของของเอ่อเพดานดอกเบี้ยที่อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่กำลังจะแก้ไข
ใช่
ครับ
คุณสามารถออกคำสั่งแก้ไขได้เลยนะ
ซึ่งนั่นคือ maximum นั่นคือ maximum นะครับ
เออ
อืม
บวกสอง
ครับ
จากบวก จากจากสามเต็มที่มาบวกอีกสองเป็นห้า
เออ
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าแบงก์ชาติบวกก็บวกไม่เกินสามไง แต่ว่าบวกจากสัญญาเดิม
อืม
ครับ
ก็ยกตัวอย่างว่าถ้าสัญญาเดิมแปดก็บวกเป็นสิบเอ็ด
ครับ
ถ้าสัญญาเดิมเก้าก็บวกเป็นสิบสอง
อืม
ก็จริงๆก็ทะลุจากฐานใน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไปเยอะ
ใช่ ใช่ อะฮะ
แล้วก็ไปตรงกันอีกข้อหนึ่งก็คือ เอ่อ เขาเรียกอะไร อ๋อก็คือเรื่องนี้ครับว่าไม่ไม่ห้ามไปคิดทั้ง ดอกเบี้ยปรับ
ทั้งก้อน เออ ครับ อือฮึ
ก็มีเติมอีกข้อหนึ่งแต่มีผลหนึ่งกรกฎาคม
หนึ่งกรกฎา
การตัดชำระหนี้
ครับ อืม
ของเดิมก็เหมาไปตัด หนี้ตาม
อืม
ที่เจ้าหนี้กำหนดอ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ไปไม่ถึงต้น
อืม
แต่ว่าของการให้ตัดเป็นงวด
ครับ อะฮะ
ที่ค้างก็เลยค้างนานที่สุดก่อนไล่เป็นงวด
ครับ
ในแต่ละงวดก็จะมีสามารถจ่ายได้กินเงินต้นได้
ใช่ อืม
แต่ว่าจะมีผลอีกทีต้องนู่นนะหนึ่งกรกฎาคม
หนึ่งกรกฎา ครับ
ครับตอนนั้นเราก็งงๆแล้วเราก็ลืมไปแล้วด้วยนะ
อะฮะ
ว่ากว่าจะมีผลมันครึ่งปีไง
ครับ
อืม